ป่าเขาได้ตีละใส่ผักอัน
ใส่ต้นหอมไป
ต้นหอมผักชีหอมเปิมเปออืม คือผักนะเนี่ยครับต้มป่าผักตรงหนักๆตามด้วยไอ้ยังนี่กลมก่ออืมกลมก่อปะทะกลมก่อนี่คือเนาะ
เอาน้อยแกก้า
อ่ะเอาเอาอ่ะ
มันต้องยุบ
ยำยุกอ่ะใส่ไปกลมก่อครับอืมนี่ครับคืออ่องครับต้มป่ามันต้องใจเอี้ย แต่บะขาวนะครับอย่างอื่นขาวได้ต้มป่าห้ามขาว
อย่างอื่นขาวได้ งานละอีก
อือหือ
ต้องออกกับโก ถ้าเขาตั้งน้ำมันเขาใส่
คือ มันจะหอมกลมก่อนะครับนี่ จึ๊บ พริกจีกะนี่ต้องโรยพริกจีสักหน่อยนะครับอืม
ยังหนักอ่ะ
หัวมือไม่แดงแรงไม่มีอืมห้ามไปสีตานะ
สีตากะ
พี่โก้สตาร์ทแก๊ส
อืมทำการคนเล็กน้อยห้ามคนแห้งปลาจะแดว
เอาไปอย่างนั้นจ้ะ
อืมก็ต้องหอมสดๆครับหอมกลมก่อหอมปลาหอมพริกจี